เจ้าคอยาว ลำตัวทีเล็ก หางเจ้าสเตโกซอรัส ลุยว้ายไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวยักษ์ <laughs> ไดโนเสาร์นก หัวไตรเซราทอปเฮ้ยยาพลังอุ้ยหมุนรอบหน้าจอ หัวทีเล็ก หางลูกตุ้ม ไป ว้าว เจอกับเจ้าไตรเซราทอปตัวยักษ์ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Dino Colosseum สนามประลองเปลี่ยนชิ้นส่วนไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมทุกๆคนเคยฝันอยากจะลองเปลี่ยนชิ้นส่วนของไดโนเสาร์ตัวนู้นตัวนี้ เพื่อเพิ่มพลังกันบ้างไหมเอ่ย ในเกมนี้เราจะได้ทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนของไดโนเสาร์ที่เราเล่น ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไดโนเสาร์กินพืชไดโนเสาร์กินเนื้อ เราก็สามารถนำมาผสมกันได้หมดเลยนะ เพื่อใช้ความสามารถของชิ้นส่วนนั้นๆ ในการต่อสู้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเกมที่แม่น่าสนุกกันอีกเกมเลยนะเกมนี้ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการเปลี่ยนชิ้นส่วนต่อสู้ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมานะครับ เราจะเป็นเจ้า raptor ตัวนี้ ซึ่งดูจากพลังแล้วมีเลือดไม่ค่อยเยอะ โจมตีไม่ค่อยแรง แต่ว่า speed นี่เต็มเปี่ยม ลุย มาตอนนี้ โอ้โหนี่มันไตรเซราท็อปหัวทีเล็ก โอ้ยเนี่ยผมโจะนี่มีการฟัน ป้องกันได้ครับผม โอ้โหเฮ้ยชนะเรียบร้อย หัวเจ้าไตรเซราท็อปปลดล็อกมาแล้วแม่มีความสามารถพิเศษกันด้วยเหรอ เราแบบว่าอย่าเพิ่งใช้ละกัน ขอดูหัวเจ้าไตรเซราท็อปหน่อยสิ นี่หัวไตรเซราท็อปแม่พลังการโจมตีก็ไม่เยอะอะไรมาก เท่าเดิมเลยนี่ ไป มาตอนนี้ โอ้โหนี่ควิดมนุษย์ได้ไหมเอ่ยอย่าเอ้ยตีมนุษย์ตาย เฮ้ย อะไรของแกหมุนตัว พลังป้องกันเอ้ย มีแบบว่าตัวโจมตีด้านหลัง เอ้ย ยังไง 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 โอ้ย ได้หางมาอีก คราวนี้เดี๋ยวเราขอทำการใช้เป็นพลังไฟแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหางครับผม โอ้ย หางไตรเซราท็อปตัวนิดเดียว เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนลำตัว อุ้ย นี่มัน พอเราเปลี่ยนแบบนี้ กลายเป็นแบบว่าตัวเจ้าไตรเซราท็อปหัวเจ้า raptor หาง raptor ก็ได้นะ นี่ว้าพลังไฟของตัวแบบว่าตัวไตรเซราท็อป <laughs> นี่ผมโจเข้าไป นี่พลังป้องกัน โอ้โหหัวทีเล็ก เอาละตอนนี้ขอทำการเปลี่ยน นี่ไตรเซราท็อปธรรมดา มาแล้วจ้า พลังไตรเซราท็อป นี่ป้องกันนะผม แล้วก็ควิดเข้าไป นี่ก็คือเจ้าไตรเซราท็อปร่างปกตินะ เฮ้ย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 ขึ้นเขาเก็บเลือด เฮ้ย หัวโขกทีเดียว <laughs> ความสามารถพิเศษทหารเด็กติดตามได้ด้วยนะ เอาละตอนนี้ลำตัวเจ้า ไตรเซราทอปหัวทีเล็ก <laughs> นี่หางทีเล็กครับผม อุ้ยนี่มันเป็นลำตัวของเจ้าทีเล็กแบบมาตรฐาน พลังโจมตีรุนแรงที่สุดมาเลยจ้าอุ้ยมีแบบว่าลูกๆทีเล็กตามด้วยอุ้ยนี่มันเราต้องสู้กับเจ้าบอสทีเล็กไอ้โอ้ยใจเย็นนะมากัดมันโอ้โหพลังป้องกันอุ้ยหมุนหมุนเฮ้ยปึ๊บเข้าไป เนี่ยผมกัดรัวๆอย่าอย่าอ้าวหลบก่อนนี่พลังสะบัดโอ้โห อุ้ยหางไดโนเสาร์กินพืชนี่ปลดล็อกแล้วจ้า นายดูสิโอ้โหเฮ้ยมีแบบว่าลำตัวของไดโนเสาร์นกด้วย มีอีกหลายลำตัวเฮ้ยทีเล็กตัว raptor เปลี่ยนหางกันหน่อยสิหางไดโนเสาร์กินพืชนี่เจ้า raptor กลายพันธุ์ว้าพลังไฟครับผมนี่ โอ้ยมาพลังกรงเล็บ raptor นี่ลูกน้องของฉันโอ้โหเฮ้ยตัวพวกนี้ตายเรียบไปต่อเพื่อนโอ้ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ skill พิเศษเอาละคราวนี้เราจะใช้เป็นอุ้ยมีหัวคอยาวด้วยนะสามารถเอามาลองเล่นได้เจ้าคอยาวลำตัวทีเล็กหางเจ้าสเตโกซอรัสลุยว้ายไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวยักษ์ <laughs> นี่ หัวจิกทีเดียวนี่ตายหมดแผนที่เลยมั้งสะบัด <laughs> ไดโนเสาร์ตายหมดแผนที่โอ้โหใหญ่เกินแม่มองแทบไม่เห็นโอ้โหใหญ่จริงๆร่างกายเป็นเจ้านกยักษ์ <laughs> หัวเจ้าไตรเซราทอปหางเจ้าอะไรดีเอ่ยตัวนี้ละกันมาละจ้าไดโนเสาร์นกหัวไตรเซราทอปเฮ้ยเดี๋ยวผมย่าพลังอุ้ยหมุนรอบหน้าจอนี่บินโฉบโอ้ยอุ้ยนี่มันหัวเจ้าตัวพ่นพิษได้มาแล้วจ้าคราวนี้ใช้แบบว่า skill Mega Bang บ้างแล้วกันนะหัวตัวพ่นพิษหางเจ้าสเตโก ว้าวไดโนเสาร์บินได้หัวตัวพ่นพิษมาจ่อโชว์เข้าไปเนี่ยผมพลังการป้องกันหมุนตัว skill เนี่ยผม Mega Bang <laughs> อุ้ย skill ลูกระเบิดมาถอยมานี่ก่อนจะโฉบครับผมแล้วก็นี่กระสุนไอ้ตายโอ้โห เดี๋ยวเราเปลี่ยนหางแป๊บหนึ่งเอ้ยหางตัวลูกตุ้มได้มาแล้วจ้าหางลูกตุ้มพอเป็นร่างกายของไดโนเสาร์บินนี่เลือดจะน้อย attack กับ speed จะพอสมควรมาได้จ้า skill ระเบิดครับผม มาตูมตาย <laughs> นี่ไฟรอบตัว สังเวียนนี้เป็นของฉัน ตายซะเถอะเพื่อน ว้ายยังไม่ตายอีกนี่ผมหมุนตัว อู้หางสะบัดอุ้ยนี่มันหัวของตัวอะไรเอ่ยเดี๋ยวค่อยมาปลดล็อกละกันนะเอาละตอนนี้ดูเหมือนจะมีร่างกายอีก2ร่างโอ้ยนี่มันลำตัวของไดโนเสาร์ที่มีแผงหลังเลือดกับ attack ค่อนข้างจะดี speed น้อยจัดไปสิเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวกันหน่อยสิเป็นหัวที่หัวทีเล็กละกันส่วนหางก็โอ้โหได้หางลูกตุ้มมาแล้วงั้นก็หางลูกตุ้มหัวทีเล็กหางลูกตุ้มลำตัวเจ้าแผงหลังไป ว้าวเจอกับเจ้าไตรเซราทอปตัวยักษ์จะสู้ไหวหรือเปล่าสะบัดมาก่อนว้ายแม่มันพ่นอะไรมาไม่รู้นี่เก็บ speed โอ้ยหนีออกมาก่อนอุ้ยเกือบตายพลังกัดทีเล็ก กัดหน้ามันโอ้ยตายครับผมได้หัวอันใหม่โอ้โห skill ไดโนเสาร์ยักษ์มาอีกแล้วจัดไปสิคราวนี้เปลี่ยนลำตัวกันหน่อยดีกว่านะ ไดโนเสาร์นกค่อนข้างถูกใจรู้สึกว่าเราควรจะเป็นเจ้า raptor หัวเจ้าคอยาวส่วนหางก็เป็นนี่หางสเตโก ไป <laughs> เจ้า raptor หน้าตาแบบนี้ใครเคยเห็นบ้างยาว หางหนามสะบัดเต็มพื้นที่เฮ้ยอยู่นี่ตบมันโดนไม่เอ่ยไม่โดนหมุนดีกว่าอุ้ย หางอันใหม่ปลดล็อกไปเลยสิ 100% อู้หางใหม่น่าตื่นเต้นโอ้โหอันนี้ล่ะแล้วก็หัวของเจ้าตัวนี้นี่ขาดลำตัวครับผมโอ้โหนี่ไงเหมือนเป็นคล้ายๆกับสายพันธุ์ raptor เหมือนกันนะมีเลือดกับ speed ที่พอสมควรไปเลยจ้าโอ้ยไดโนเสาร์ยักษ์เอ้ยตัวมีขนยักษ์ skill ขนสะบัดว้ายหัวของไดโนเสาร์นกนี่หว่ามาแล้วจ้าเจ้าหัวนกโอ้โห ตัวใหญ่ คราวนี้ไม่เอา skill แล้วกัน ตอนนี้ก็เอาเป็นเจ้าหัวนกแล้วก็เป็นลำตัวอะไรดีเอ่ยลำตัวไตรเซราทอปแล้วก็หางแบบว่าหางลูกตุ้มมาโอ้ยไตรเซราทอปหัวนกโอ้โหโดนกัดมาหางแบบว่า สะบัดไปอุ้ยวิ่งหนีก่อนหัวนกของฉันนี่ <laughs> แม่ช่างบอบบางมาลุยงับอุ้ยตัวเล็กอุ้ยยิ่งกัดยิ่งเล็ก <laughs> โอ้ไดโนเสาร์หัวแข็งคราวนี้เราจะต้องเปลี่ยนลำตัวนิดหน่อยเอาเป็นลำตัวเจ้าทีเล็กหัวเจ้าไดโนเสาร์หัวแข็งแล้วก็หางเป็นหาง raptor ละกันนะมานะจ้าโอ้ยหัวกระจิตเดียวมาหัวโขกอุ้ยหัวนี่ แรงสนั่นว้ายขอพลังป้องกันหน่อยอุ้ยอุ้ยใจเย็นเฮ้ยนี่พลังโล่อย่าหมุนสะบัดโอ้ยจะตายจะตาย เลือดครับผมโอ้ยตัวฝังทรายหมุนตัวเฮ้ยหัวโขกไป ตายหมดต่อไปเป็นหางอะไรเอ่ยปรื๊ด หางเป็นพุ่มคราวนี้เราจะใช้ลำตัวของนี่ตัวนี้ละกันตัวมีขนแล้วก็หางอันใหม่เมื่อกี้โอ้โห ตัวของอะไรกันแน่นะส่วนหัวเจ้าทีเล็กละกันมา โอ้ยพร้อมกับพลังกัดของเจ้าทีเล็กนี่ผมมางับครับผมงับหมุนตัวอุ้ยเฮ้ยมันมีลูกน้อง เก็บพลังงานหมุนตัวเอาดิหมุนตัวงับเข้าไปถอยก่อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะบัดโอ้โหโอ้ยพลังเต็มพื้นที่เก็บเลือด มาเก็บพลังงาน energy หมุนสะบัดแล้วก็กัดไปตายครับผมว้ายหัวของเจ้าไดโนเสาร์นกอันใหม่ปรืดเป็นตัวนกแล้วก็หัวของเจ้าเนี่ยผม <laughs> ถ้าเป็นขนขนแบบนี้เหมาะอยู่มานะจ้าไดโนเสาร์นก หมุนสปินโอ้ว้าย จะตายโอ้โหแรง ใครจุดประทัดวะเนี่ย <laughs> เอาใหม่ เฮ้ยเก็บพลังไฟ จิ้มเข้าไปหมุนตัวเอาดิเอาดีสอยหมด จะไปไหนจะไปไหนโอ้โหเฮ้ยไอตัวนี้ตัวใหญ่โอ้โหไตรเซราทอปหัวตัวพ่นพิษหนีก่อน มาโลบาเลียมาแล้ว มาสู้กันหน่อยสิเฮ้ยไอตัวพ่นพิษ เฮ้ยจะตายจะตายอย่าลุมแต่ฉัน นี่จิ้มครับผมโอ้โห เฮ้ยนี่มันสายพันธุ์ใกล้เคียงไตรเซราทอปเอาละหัวอันใหม่มาโอ้ยเฮ้ยหนามโคตรเยอะแบบนี้ละกันนี่โอ้ หัวแบบว่าอย่างกับกิ้งก่าทะเลทรายเฮ้ยไตรเซราทอปตัวนี้มันมาแล้วปึ๊บ หมุนครับผมมาหมุนสะบัดสองทีเฮ้ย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 โอ้ยไอคอยาวตัวทีเล็กมันมาเฮ้ยจะสู้จะสู้หุย พลังฉันแรงกว่าสะบัดตายอุ้ย หางอะไรกันนะ 33% คราวนี้เปลี่ยนหางใหม่ หางใบพัด <laughs> ของตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยมาเจ้าเลปเตอร์เน้นความไวส่วนหัวเป็นไดโนเสาร์นกยักษ์มาเลยจ้าตัวเลปเตอร์หัวเป็นนกมา พลังกรงเล็บโอ้โหหางสะบัดทีลอย เฮ้ยนี่ก็คือ skill พิเศษของหางอันนี้งั้นสินะนี่กรงเล็บกรงเล็บพิษ โอ้โห กรงเล็บพิษรัวๆโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นแม่เกมการผสมร่างที่ <laughs> สนุกสนานใช้ได้เลยมีหลายตัวให้เราทำการผสมเยอะจริงๆสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ